กด enchant ดาบ Gravity ท่านผู้ชมดูดิ ดู option มันดิ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Beemlight วันนี้นะท่านผู้ชม พี่ก็จะพาท่านผู้ชมนะ มาลอง enchant นะมาลอง enchant ดาบดูนะท่านผู้ชมนะ เห็นเขา enchant ได้แต่ option ดีๆนะท่านผู้ชมนะ ก็จะมาลองดูว่ามัน enchant ยากหรือง่ายนะครับ การที่จะติด curse หรือติด blessing นะท่านผู้ชม ดาบนี้พี่ก็อยากได้เป็น Strong Gift นะ แล้วก็มี blessing นะท่านผู้ชมนะพี่อยากได้แค่นี้แหละ ถ้าได้ curse มาก็เป็นกำไรนะ ท่านผู้ชมมาดูใบแรกไปเลยวู้ฮู้ มาแล้ว1 2 3 4 5โอ้โห เปิดมาก็เค็มนะท่านผู้ชมนะ จริงๆดาบนี้พี่ก็เคยได้เป็น Strong Gift แล้วก็เป็น blessing นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันได้คนละรอบนะรอบที่ได้ Strong Gift ไม่มี blessing นะ รอบที่ได้ blessing ไม่มี Strong Gift นะท่านผู้ชมนะมันค่อนข้างจะ enchant ยากมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะจากการที่เราจะติด blessing แล้วก็ unit ที่เราต้องการนะพี่ก็เริ่มถอดใจแล้วท่านผู้ชมนะนี่พี่เติมด้วยนะ แล้วก็ไปล่าลิเวทานด้วยนะ ไปล่าเกตลิเวทานด้วยนะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องเติมก็ได้ท่านผู้ชมเราไปล่าเกตมันก็ได้นะแต่ขยันขยันหน่อยนะท่านผู้ชมดูเงินพี่ดิ400 กว่าล้านนะ480 กว่าล้านนะ ทีนี้ท่านผู้ชมพี่ก็จะเอาเป็นคัมภีร์ม่วงนะคัมภีร์ม่วงเนี่ยมันก็ติดนะท่านผู้ชมมีโอกาสติด blessing นะเนี่ยนะท่านผู้ชมเป็น 3% นะ 3% ก็มีความหมายนะ 3% นะแต่ว่าสีแดงจะเป็น 10% นะท่านผู้ชมนะ ไม่ได้ Strong Gift blessing ก็เป็น Masterpiece blessing ก็ยังดีว่ะมาท่านผู้ชมมา ไปเลยใบที่2ก็เข้ามาเรียกโชคไปเลยวู้ฮู้1 2 3 4 5 6โอ้โห โอ้โหผู้ชมยังไม่ได้แบบปะโถเอ้ยแล้วก็เป็น unit กากแล้วนะท่านผู้ชมนะ เป็น off unit กากแล้วนะ โอ้โหมาผู้ชมเรามาต่อกันดีกว่าท่านผู้ชมมาก็ก็ก็ ก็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 เข้ามาเรียกโชคก็ก็เข้ามาเรียกโชค ไปเลยวู้ฮู้1 2 3 4เฮ้ย5เฮ้ยผู้ชม
Oh my gosh!
โอ้โหได้ Blazing Storm โอ้โห blessing สายฟ้านะท่านผู้ชมเห็นไหมคัมภีร์ม่วงนะโอกาสแค่ 3% นะท่านผู้ชมมันยังได้ blessing นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าพี่ว่าพี่น่าจะยังไม่ได้ยังไม่พอผู้ชม แต่ว่าก่อนอื่นนะเดี๋ยวพี่จะไปลองดาบที่มันติด blessing สายฟ้าท่านผู้ชมดูก่อนนะท่านผู้ชมนะ ถามว่ามันดีไหมมันก็ ถ้าสำหรับสายฟาร์มนะหรือว่าพวกมาดาบที่มาร์ยังไม่เต็มมันก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าดาบพี่มัน master ตันแล้วนะถือว่าตอนโดนลุมก็ค่อนข้างจะดีนะท่านผู้ชมนะมันจะช็อตชิ่งกันไปชิ่งกันมาแล้วมันก็ทำให้กระจาย damage แล้วมันก็แรงขึ้นนะท่านผู้ชมนะ นิดหน่อยท่านผู้ชมแต่ว่าความเท่นะพี่ว่ามันเท่มากๆนะท่านผู้ชมดาบสายฟ้าสำหรับพี่นะ มันต้องอยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะท่านผู้ชมอันนี้มันอยู่ไกลไปหน่อยนะนี่ท่านผู้ชมพี่จะลองทำดูนะ ตีนี่เห็นไหมท่านผู้ชมมันชิ่งกันไหมถ้าสำหรับฟาร์มพวกวัตถุดิบอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะโอเคมากๆเลยแหละ แต่ว่าพี่ ยังไม่พอใจท่านผู้ชมพี่ อยากได้เป็น Masterpiece หรือ Strong Gift มากกว่านะ แต่ Sharpshooter ดีไหมพี่ว่าก็ดีนะมันก็แรงดีนะท่านผู้ชมนะมันแรงขึ้นมาตั้ง 10% เลยนะท่านผู้ชมแต่ว่า cooldown เพิ่มมา 20% นะ ถ้าสมมุติว่า cooldown มัน8วิใช่ไหมท่านผู้ชมหรือ10วิอย่างนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาแค่ไม่กี่วินะท่านผู้ชม อย่างสมมติถ้า10วิมันก็คงจะเพิ่มมาแค่2วินะมั้งท่านผู้ชมนะประมาณนี้นะพี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าดาบบางดาบมันก็ cooldown ไม่นานนะท่านผู้ชมนะแค่เพิ่มมาวิ2วิก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ แต่พี่ยังไม่พอใจท่านผู้ชมไปต่อเลยท่านผู้ชม1 2 3 4 5 What? What the โอ้โหนี่กูทำเพื่ออะไรเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้ blessing ดีๆอยู่แล้วนะ โอ้โหหายแถม orb ขี้กากอีกมาโถ ท่านผู้ชมใครที่ไม่มีเวลาเล่นหรือว่างบน้อยๆก็อย่าไปหาทำนะท่านผู้ชมเนาะ ที่จริงดาบมันก็สำหรับพี่เล่นสายผลนะมันก็มีผลนะแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชมนะ มาท่านผู้ชมพี่ว่าเรามาอยู่ในมิตินี้เพื่อทำสมาธิก่อนดีกว่าดูดพลังของมิตินะท่านผู้ชมเผื่อเราจะโชคดีขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ไปออกดีกว่าท่านผู้ชมเราได้รับพลังจากมิติแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่พี่จะไป enchant ต่อนะพี่ว่ารอบนี้แหละ blessing ต้องมาแน่ๆเลยนะท่านผู้ชมจริงๆแล้วนะท่านผู้ชม พี่ว่านะถ้าเราได้ off unit ดีๆถ้าได้ off unit ที่เราต้องการอย่างนี้มันก็โอเคนะท่านผู้ชมนะ blessing มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าถ้าได้ unique พวกStrong Gift หรือว่า unique Masterpiece อะไรอย่างงี้พี่ว่ามันก็โอเคเลยนะท่านผู้ชมนะไปใช้ PP มันก็โอเคอ่ะมันเพิ่ม status ของดาบอ่ะเนาะ มันก็น่าจะพอแล้วแหละท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าใครอยากได้ blessing ก็ดูไว้เป็นวิทยาทานครับ มันก็ได้ค่อนข้างยากนะถ้าได้ unique แล้วก็ blessing ที่เราต้องการนี่คือแบบ มันดวงดีมากๆนะท่านผู้ชม หรือว่าได้ curse อย่างเงี้ยนะมีเงินก็ใช่ว่าจะได้นะท่านผู้ชมนะพี่จะบอกไว้ก่อน ท่านผู้ชมเราไปต่อกันดีกว่าไปเลยก็เข้ามาโชคไปเลย1 2 3 4โอ้โห Strong Gift เสียดายว่ะท่านผู้ชมไม่มี blessing มาโถเอ้ยถ้ามี blessing พี่ว่าจะพอแล้วนะ ไปผู้ชมต่อก็เข้ามาเรียกโชคไปเลย โอ้โหว่าไงว่าไง ว่าไง ว่าไงโอ้โห กว่าแล้วโอ้โหรอบนี้เกลือเป็นเกลือเลยโถ่เอ้ยเหนื่อยวะท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมสัมผัสถึงอะไรที่มันร้อนๆเผาๆนะท่านผู้ชมมันเหมือนมีดวงอาทิตย์มาอยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างงี้ท่านผู้ชมนะ อากาศก็ร้อนนะท่านผู้ชมนะโอ้โหอารมณ์ยังร้อนอีก ยิ่ง enchant ยิ่งได้เกลือท่านผู้ชมนะ โอ้โหพี่โคตรเหนื่อยอะตอนเนี้ยโอ้โหร้อนก็ร้อนนะแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้ท่านผู้ชม นี่กูยังไม่ยอมเลยวะเนี่ยกี่ใบแล้วเนี่ยเกือบ10ใบแล้วมั้งปะโถ มาดูที่มันจะได้อะไรวะ เออเออ เออ เออเออโอ้โหไอ โอ้ผู้ชม โอ้ย เสียดายอ่ะมันไม่มี blessing ด้วยนะ แต่ Masterpiece มันก็ดีนะสำหรับสายดาบนะ มันก็เพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown ท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้พี่บอกเลยว่า พี่ท้อมากๆท่านผู้ชม ท้อนะเมื่อกี้ก็มี blessing อยู่แล้วนะ enchant blessing ก็หายแต่ว่า unit มันไม่ค่อยดีอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่านะท่านผู้ชมเราต้องสู้ต่อไปท่านผู้ชม ดาบเสริมบารมีเอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยค้าง เอ้า โอ้มาแล้วผู้ชม มา ก็เข้ามาเล่นโชคก็ครับก็เข้ามาเล่นโชคไปเลยวู้ฮู้ เออ เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ยิ่ง enchant ยิ่งเกลือแล้วท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมพี่ว่านะเราลองเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าท่านผู้ชม เราลองมา enchant โพ V2 กับ enchant ดาบคู่โอเด้งดีกว่าท่านผู้ชมนะ พี่ว่ามัน ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ blessing นะแต่ว่าเอาเพิ่มบารมีผู้ชม ยังว่านะ <laughs> เพิ่มบารมีปะโถเอ้ยแต่ว่าดาบคู่โอเด้งพี่ก็ off ดีอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหม strong gift นะท่านผู้ชมนะ unit ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าพี่ยังไม่พอใจท่านผู้ชมมาก็เข้ามาเรียกโชคไปเลยพี่อยากได้ blessing นะท่านผู้ชมนะ เออ เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย masterpiece โถแต่มันไม่มี blessing ผู้ชม โอ้โหผู้ชมเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโพ V2 ดีกว่าท่านผู้ชมนะ โพ V2 ดูสิ โพ V2 เผื่อจะได้blessing ดีๆนะท่านผู้ชมนะเอาไว้ใส่ความเพื่อความเท่นะท่านผู้ชมเอาไว้ถือเท่ๆ โอ้โห นี่ลงทุนกด Robux นะท่านผู้ชมโอ้โห มาท่านผู้ชมมาลุ้นกันก็เข้ามาเลขโชคไปเลย ท่านผู้ชมว่าจะได้อะไร โอ้โห โอ้โห โอ้โหผู้ชมโอ้โหเห็น unit มันออก off ต้นๆนะพี่นึกว่ามันจะมี blessing มาไม่มี blessing มาท่านผู้ชมโถย โอ้โหตกใจหมดท่านผู้ชมมาเรามาลองอีกสักนิดนึงท่านผู้ชมอีกสักนิดนะท่านผู้ชมนะนี่ก็กด Robux อีกแล้วนะท่านผู้ชมนะอย่าลอกเลียนแบบแล้วกันนะท่านผู้ชมพี่ว่าเอาไปซื้อผลถาวรไปซื้ออะไรก็จะดีกว่านะแต่ว่าพี่ทำเพื่อเป็นวิทยาทานนะท่านผู้ชมมาก็เข้ามาเรียกโชคไปเลยวู้ฮู้ ว่าไง โอ้ โหเริ่มเหม็นแล้วโอ้โห ทรงอย่างนี้เหม็นแน่ๆนั่นไงโอ้โหเหม็นจริงเลยโอ้โหโคตรเกลือเลยท่านผู้ชมแหม เป็นคลิปที่เหนื่อยพอสมควรนะท่านผู้ชมนะก็รบกวนฝากกด like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมโอ้โหเป็นที่น่าเหลือเชื่อมากเลยนะท่านผู้ชมนะพี่ไปล่าลิเวทานนะแล้วก็เอาเกล็ดนะมา craft คัมภีร์แดงนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่มากด enchant ดาบ Gravity ท่านผู้ชมดูดิดู option มันดิ unit strong gift แล้วก็มี curse นะ Curse of the Ripper นะท่านผู้ชมนะเป็นเอฟเฟกต์ดูดเลือดนะท่านผู้ชมนะดูดเลือดถึง 70% เลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเป็นที่น่าเหลือเชื่อมากนะท่านผู้ชมมีเงินอย่างเดียวก็ใช่ว่าจะได้นะท่านผู้ชมนะ ก็เหมือนที่ต้นคลิปที่พี่ลอง enchant ให้ดูนะการจะติด blessing เนี่ยมันยากมากๆนะแล้วการจะติด blessing กับ unit ที่ดีๆนี่ก็ค่อนข้างจะยากนะท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โหพี่ได้มาท่านผู้ชมพี่ไม่คาดคิดเลยว่าพี่จะได้ดาบที่มันดีขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะเป็น Strong Grip นะแล้วก็ Curse of the Ripper นะท่านผู้ชมนะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ พี่ดีใจมากเลยท่านผู้ชมพี่ร้องลั่นเลยเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมสำหรับช่อง Beemlight วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็รบกวนกด like กด share กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับท่านผู้ชมพี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับช่วงนี้เพราะว่างานพี่ก็เยอะนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้พี่ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ